สวัสดีครับท่านผู้ชมผมอาจารย์โอนะครับ วันนี้เราอยู่ที่หาดใหญ่นะครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวตลาดกิมหยงกันนะครับ เป็นตลาดกิมหยงเป็นตลาดที่ดังมากๆเลยย่านนี้นะครับ แต่เป็นพวกของฝากนะครับ เป็นพวกถั่วพวก เกี่ยวกับพวกถั่วพวกเมล็ดต่างๆ นี่จะเยอะมากเลยเขานำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ ดูดิครับข้างในนี่ก็จะเป็นมีหลากหลายมากเลย ตลาดกิมหยงเป็นตลาดที่แปลกมากนะครับ มีอาหาร มีอะไรหลายๆอย่างขายด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับ มีทั้งอาหารผลไม้เสื้อผ้าของใช้ของสอยนะ มีทั้งแม้ทั้งตลาดสดอยู่ข้างในนะครับ อันนี้เราเดินมาเราก็จะเจอพวกผลไม้โอ้โหดูดิครับผลไม้มีแต่น่าทานทั้งนั้นเลย มีทั้งองุ่นนะครับ บางอย่างเราก็ไม่ค่อยได้เจอนะฮะแต่ราคาก็ ค่อนข้างที่จะสูงอยู่นิดนึง แต่ว่าคุณภาพสินค้าเขาดีนะครับ ดูเนี่ยพวกเกาลัดอย่างเงี้ยเยอะมากนะครับ เกาลัดเนี่ย200 250นะครับ ดูดิผมนี่เลยนะครับ ดูแล้วแบบโอ้แอปเปิลดูลูกใหญ่มาก3ลูก100 บาทนะครับ นี่แต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยสีสันน่าทานมากแล้วเขาก็จะพรมน้ำแล้วดูแล้วเดินไปแล้วแบบโอ้โห คุณภรรยาผมเห็นแล้วบอกว่าน่าทานมาก นี่เลยข้างนอกก็จะมีบะจ่างนะครับ พวกขนมต่างๆนะครับ มีกะละมงกะละแมอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากนะครับ ตลาดกิมหยงเป็นตลาดที่แบบขายของนี่เลย ผมบอกมันจะบอกนะนี่สตอที่เขาแกะเรียบร้อยแล้วมีทั้งแม่ทั้งโซนตลาดนะครับ ขายผักนะฮะข้างในก็มีขายผักขายหมูขายเนื้อขายปลามีหมดเลย อยู่ใกล้ๆกันบริเวณเดียวกันทั้งนั้นเลย นี่อาหารแห้งอาหารทะเลนะครับ ก็จะมีหลากหลายมากๆเลยที่นี่นะครับ เป็นตลาดที่แบบ ใครจะซื้อของฝากหรือซื้อของทานแล้วก็หรือไปเดินชิลๆดูบรรยากาศก็ดีนะครับ มีทั้งพวกถั่วพวก อัลมอนด์พวกอะไรอย่างเงี้ยจะเยอะมากเลยที่นี่นะฮะถ้าใครมาเที่ยวหาดใหญ่แล้วก็อย่าลืมลองแวะไปดูนะครับไปหาซื้อมาหาทานได้นะฮะ นอกจากนั้นข้างนอกก็ยังมีเลยนะครับโอ้โห ฝั่งนี้ก็จะมี ดอกไม้นะครับ ของวงของไหว้ก็ยังมีเลย อันนี้เลยคุณภรรยาผมเดินนำหน้าดุ่มๆเลย แต่หล่อนยังไม่รู้เลยว่าหล่อนจะซื้ออะไรบ้างนะครับ แต่อยากเดินดูเพราะว่าเรามาหลายครั้งแล้วแต่เราไม่เคยมาเที่ยวตลาดกิมหยงกันเลย โอ้โหดูนี่ครับมีปลาบึกแผ่นหรือเปล่านะปลาหวานอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเลย
อันนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้มันจะมีทีละคัน จะออกเปรี้ยวนิดเดียว
อันนี้คือ3ลูกร้อยใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อ
จ้าขอบคุณมากค่ะสาวสวย
ครับคุณภรรยาผมก็ได้เหมือนที่บอกแอปเปิลมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นใส่กล่องใส่แพ็กเกจอย่างสวยเลยนะครับ อินทผลัม นี่แล้วก็จะเป็นนี่ครับ พวกถั่วพวก อะไรเม็ดมะม่วงหิมพานต์อะไรอย่างเงี้ยเขามีหลายทรงหลายไซส์นะครับ นี่ที่ผมกำลังเลือกอยู่เลยนี่ก็อินทผลัมนะครับ อันนี้มาจากตุนิเซียว่างั้นนะครับ
อันนี้ของอะไรนะ
มีหลายพันธุ์ด้วย
ตูนิเซีย
กล่องละ100 บาทกล่องนี้
โอ้ แพ็คละเท่าไหร่100
แล้วอันนี้นะฮะ
อันนี้เหรอครับ
เอาตัง ตัว
แล้วในดูไบ
อันนี้อะไร
ตูนิเซีย
ตุนิเซียอร่อยปะ
ก็อร่อยอ่ะ
ฮะ
ชอบกินอยู่แล้ว
มาลองชิมอันนี้ดู
อร่อยอยู่อ่ะ
ไอ้ตัวนี้เธอไม่เคยกินแน่ แบรนด์นี้
คือเขาอินทผลัมฝั่งนู้นเขาจะกินลูกสุกไงแต่บ้านเรากินลูกดิบกัน
เฮ้ยอันนี้นี่สุกด้วย
ครับ
อันนี้ของดูไบหอมสวย ต่างกันไหม นี่จะหอมกาแฟ
เป็นไงฮะอันที่ภรรยาผมทานอยู่นี้นะครับก็จะเป็นอีกพันหนึ่งนะครับสรุปเราได้ซื้อทั้ง2สายพันธุ์เลยนะนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีพวกเครื่องสำอางต่างๆเยอะแยะเลยนะครับขายพวกของคลอโรฟิลของกิน ดื่มชงกำลังนะครับของชงก็เยอะแยะนะครับอันนี้มีขายทั้งร่มทั้งอะไรเหมือนผมบอกว่าตลาดนี้ตลาดที่แปลกนะครับเขาไม่ได้แบ่งโซนนะมันขายรวมกันได้หมดเลยนี่เลยที่เด็ดผมภรรยาผมบอกว่าต้องได้กินนะครับ
จานเปล่าข้างในไงก็ตักคุณจะเอาอะไรบ้าง
มาที่นี่หลายครั้งแล้วต้องได้กินไก่ทอดหาดใหญ่นะครับอยู่ข้างหน้าตรงตลาดกิมหยงเลยร้านมีนาว่างั้น
รอที่กำลังขึ้นมาใหม่ก็ได้คุณ
ดูนี่ครับกำลังทอดใหม่ๆเลยนะครับ
ไม่รู้ว่าเขาขายยังไง
นี่เลยเราได้3ชิ้นด้วยกันนะครับ ดูรอยยิ้มภรรยาผมวันนี้แหละเพิ่งจะได้กินไก่ทอดหาดใหญ่มาหาดใหญ่ก็หลายรอบ ดูคุณเธอดิครับแหมอารมณ์ดีจริงๆพอได้กินของที่อยากจะทาน แต่แล้วเราก็ขึ้นรถกระป๋อนะครับหรือรถซูบารุอะไรนี่แหละผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรนะครับ
นี่เลยเรามาตลาดกิมหยงกัน
ก็จะกลับโรงแรมกัน
ของที่ได้กลับไปเพียบเลยนะครับ กลับไปกินที่โรงแรมนะที่นี่ไม่มีที่นั่งกิน
แล้วใครที่มาเที่ยวหาดใหญ่ก็อย่าลืมลองมา เดินดูเดินเล่นนะครับนี่เรากลับกันแล้วนะได้รถกระป๋อก็
ครั้งแรกที่นั่งด้วยกัน
ฝากติดตามนะครับวันหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันต่อนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ขากลับเรานั่งรถ กระป๋อกันนะครับเพื่อกลับโรงแรมนะครับ
เคยได้ยินเขาเรียกว่าซูมู